มขม น้ำข้น เผ็ดจัดขมกลางกันแล้วกันเนาะรสจัดน้ำข้น เพิ่นเรียกมามีแต่แนวเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง รสจัดน้ำข้นเผ็ดจัดขมกลางครับพี่น้อง ไปดูกันครับ ครับมาดูว่าน้ำถ้วยเดียวจะสุดยอดอันนี้พี่จับชิมแล้วออกชิมเติมครับพี่ครับผม เป็นรสจัดเนาะอ่าขมกลางเผ็ดจัดน้ำข้นน้ำน้อยมากเลยพี่น้องมันสุดยอดเกือบครึ่งกิโลครับ หนึ่ง หนึ่งครึ่งช้อนครึ่งตามน้อมเนาะ เผ็ดจัดหนึ่งครึ่งเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ หนึ่งครึ่ง โมเมนต์ว่าที่ใส่ผมที่รถตักใส่ตักใส่โมเมนต์นะครับมันอยู่ที่น้ำ อ่าผมกลางหนึ่งสองสามอันนี้ครับผมกลาง ไอ้มีช้อนอยู่ด้านหน้าแล้วลองชิมดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมให้ไอ้เราชิมเลย ครับผมเป็นน้ำข้น ครับลองลองดูลองดูมันสิสมคำลำลือว่าแม่นบ่ป่า พระเจ้าว่ามัน ของแท้บ่เนาะว่าท่านป่าว่า มาลองมึงกันนะมันของแท้อีหลีบ่ ถือซ่อนไม่ถ่าเลยพี่น้องน้ำคุกคิกว่าซั่น
เออนั่นแหละ
โอ้มีบ่แบบนี้เลยบ่
เดี๋ยวผมหาซื้อของมากินเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคนอูมามิมันเข้ากันคนไทย ตอนนี้ก็น้ำคุกคิกของแท้ป้าคือเป็นอาเซียบเนาะ ครับตอนนี้กำลังเปิดร้านนะครับตลาดท่าดินแดงครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเอา ที่สมคำลำลือก็เป็นว่าบอกว่าสั่นมาลองมึงดูว่าสั่น ต่อไปก้อยลูกเต๋าเนาะไอ้โอ้ใช้จานได้จานนี้ได้ไอ้ ก้อยลูกก้อยลูกเนาะบอกแม่
เติมอีก มันไม่เผ็ด
อ่าเผ็ดนำหนึ่งช้อนเดี๋ยวเด้อเผ็ดนำหนึ่งช้อนบอกเลยเด้ออันนี้เป็นรสจัด เผ็ดนำหนึ่งช้อนแล้วก็ขมกลางน้ำข้น อู้อ่าแล้วชิมดูกันแซ่บเดี๋ยวรู้สดน้ำ
โอเค
โอเคเลยบ่ป้าตัวชิมแล้วเป็นลูกครึ่งเลยพี่น้องเป็นโอเคฝรั่งเลยพะนะ ครับสุดยอดครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อครับผม
ครับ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 